สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องแอดก็ มีแนวทางที่ดีๆเนาะค่ะพี่น้องลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องลาวพัฒนาเนาะค่ะวันที่31เนาะค่ะ ตุลาคม65เนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันจันทร์ที่31เนาะค่ะตุลาคมเนาะค่ะก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วสำหรับหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะแอดก็มีแนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้องค่ะของพ่อแต้มเด้อค่ะพี่น้องลาวพัฒนาเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะของพ่อแต้มวันนี้มาแล้วด่วนๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง FC เนาะค่ะท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะค่ะเดี๋ยวแอดก็ จะเขียนอันนี้ให้พี่น้อง ได้รับชมกันเนาะค่ะใจเย็นๆคอยรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้องค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะ พ่อแต้ม ลาวพัฒนาพ่อแต้มวันนี้สวยงามมากเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะ เลขหลักเนาะค่ะเลขหลักบนล่างเนาะค่ะ ค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะก็ได้ให้มาแบบด่วนๆเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะก็ได้ให้มาแบบด่วนๆเนาะค่ะแอดก็เอามาลงให้พี่น้องได้แบบได้รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะหวยลาวพัฒนาวันที่31เนาะค่ะตุลาคม65เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็สวยงามมากเนาะค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ หวยก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องก็วิเคราะห์เบิ่งเอาเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พ่อแต้มก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอค่ะก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาละค่ะ ค่ะ แอดก็เอาติดตาม มาให้พี่น้อง FC ได้รับชมรับฟังเหมือนเดิมแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ให้มาลุ้นกันเนาะค่ะ ของประจำวันที่ 31 เนาะค่ะพี่น้องก็ได้มาลุ้นกันอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะพ่อแต้ม ค่ะก็ได้ มาให้ด่วนๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเด้อค่ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะแอดจะสรุปให้ฟังเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ 31 ตุลาคมเนาะค่ะ65ลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะ เลขหลักเนาะค่ะเลขหลักบนล่างมี6มี7มี8เนาะค่ะ มี3มี4มี5เนาะค่ะพี่น้องค่ะเห็นชัดกันบ่เนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางพ่อแต้มเนาะค่ะ วิ่งลูดเนาะค่ะพี่น้องวิ่งลูดบนล่างเนาะค่ะ3กับ4เนาะค่ะ จับคู่คือ83 73 63เนาะค่ะ84 74 64เนาะค่ะ85 75 65เนาะค่ะ ค่ะก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับสายวิ่งสายลูดสายจวดเนาะค่ะก็อย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้องเลขวิ่งพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้อง3กับ4เนาะค่ะงามมากเลยหรือว่าสิมาด้วยกันก็บ่รู้เนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะของพ่อแต้ม ค่ะ หรือว่าพี่น้องบ่มักตัวที่พ่อแต้มจับคู่ให้เนาะค่ะพี่น้องมีตัวในใจอยู่แล้วเนาะค่ะสำหรับเลขหลักเนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อแต้มก็ให้มา2เนาะค่ะมี6มี7มี8เนาะค่ะมี3มี4มี5เนาะค่ะมัก อันใดก็สามารถจับวินเอาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ สำหรับแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็มาลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องว่าพ่อแต้ม จับคู่เน้นให้ตัวใดเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนา วันที่31ตุลาคม65เนาะค่ะ พ่อแต้มสิเน้นตัวใดให้จับคู่ตัวใดให้เนาะค่ะก็เข้ามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้ม นะคะพี่น้อง สำหรับแนวทางพ่อแต้มเด้อค่ะ ค่ะ ก็ได้จับคู่ให้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง มักชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ เพื่อที่สิเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ หรือพี่น้องบ่มักบ่ชอบตัวที่พ่อแต้มจับคู่ให้ก็สามารถจับวินได้เด้อค่ะ ค่ะ ก็พิจารณาเบิ่งเอา วิเคราะห์เบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หวยมันก็มีเข้ามีหลุด มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ พ่อแต้มก็ให้มาเป็นแนวทาง แอดก็เอามานำเสนอ เพื่อที่จะฝากต้อนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะ มาดูตัวเด่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดจะสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ วันที่ 31 ตุลาคมเนาะค่ะ 65 ลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะ บนล่างเลขหลักเนาะค่ะ มี 6 มี 7 มี 8 เนาะค่ะ มี 3 มี 4 มี 5 เนาะค่ะ วิ่งรูดบนล่างเนาะค่ะ 3 กับ 4 เนาะค่ะ กะเด่นเนาะค่ะ จับคู่เนาะค่ะ 83 73 63 เนาะค่ะ 84 74 64 85 75 65 เนาะค่ะ ตัวเด่นเนาะค่ะ ตัวเด่นที่พ่อแต้มจับคู่ให้ก็คือ 83 73 63 เนาะค่ะ 84 74 64 เนาะค่ะ พี่น้องก็สามารถเอาไปวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วิเคราะห์เบิ่งเลยเนาะค่ะ ชัดบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้อง ของพ่อแต้มเนาะค่ะ ของวันที่ 31 ตุลาคมเนาะค่ะ แอดก็ได้เอามาฝากต้อนพี่น้อง FC เราเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะ ร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ